เฮ้ยนี่มีแบบบอกไว้เลยเบอร์ไหนเบอร์ไหน
คุณอยากจะรู้ความหมายนี่คุณดูเบอร์ได้หมดเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่มีพระเจ้านอกจากอัลลอฮ์เนี่ยเบอร์สองเนี่ยมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์รอซูลเนี่ยหมายความว่าเป็นศาสดาอย่างเบอร์สามเนี่ยเป็นแม่บทเลยนะในการเข้าทำพิธีละหมาดเนี่ยมันเป็นบทสวดที่แม่บทที่บังคับอันที่สามบอกว่ามวลการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาลผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมออันเนี้ยมันเป็นบทสวดเริ่มต้นของบทสวดหลักเลยสำหรับการทำพิธี
ที่อื่นเขามีเป็นแบบแผนผังให้อย่างนี้ไหมครับ
อ๋อไม่มีไม่มีอันนี้เราต้องการจะสื่อความเข้าใจให้คนที่ได้เห็นว่าเออการตกแต่งเนี่ยเขาตกแต่งทำไมมีความหมายว่าอะไรคนไม่เรียนก็ไม่รู้นี่เราก็ต้องทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อว่าคนอยากศึกษาก็ได้รู้ว่าอันนี้มาจากคัมภีร์แล้วก็ว่ามีเนื้อความไว้ยังไง
ครับผม ทัศนศิลป์มีสามรูปแบบภาพเขียนคือศิลปะที่คุณสามารถใช้ตาดูประติมากรรมคือศิลปะที่คุณสามารถเดินดูได้โดยรอบและสถาปัตยกรรมคือศิลปะที่คุณสามารถเดินเข้าไปข้างในได้ แดนไรซ์
ทำไมทุกๆวันศุกร์คนถึงต้องมาละหมาดเยอะกว่าปกตินะครับ
เหมือนกับเป็นงานสังคมหลังจากอยู่ที่บ้านมา หกเจ็ด วันก็ต้องมีการพบปะสังสรรค์กันอะไรกันตรงนั้นเวลารวมกันเขาก็ไม่เหมือนละหมาดห้าเวลาก็คือเขาจะมีธรรมะธรรมกถา
อืม ครับ
การเทศนาอย่างที่พระวันพระของไทยเลยนะมีเรื่อง
ครับ
อ๋อ
อะไรก็จะตักเตือน
คือ วันอื่นจะไม่มีจะมีวันศุกร์นะครับ
ไม่มีฮะมีวันศุกร์วันเดียว
อ๋อทุกวันศุกร์แต่จำกัดเวลาไหมครับว่าต้องมารอบไหน
เวลาเที่ยงเดิมของของละหมาดทุกวันน่ะนะ
งั้นวันนี้ต้องขอบคุณด็อกเตอร์มากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนารวมถึงความรู้เกี่ยวกับเรื่องของมัสยิดแห่งนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผม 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 ขอบคุณครับ ที่ทำให้สูงขึ้นมานี้เพราะมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าต้องเป็นเราดีไซน์ให้มันสูงขึ้นมาเอง
เราเราดีไซน์ฮะจะเห็นว่าในมัสยิดอื่นๆเนี่ยแต่ละแห่งก็จะไม่เหมือนกันไอ้แท่นที่จะเทศเนี่ยบางทีเป็นไม้แล้วแต่ที่เขาจะออกแบบมานะฮะยิ่งสมัยโบราณนี่บางแห่งเนี่ยเป็นแบบไทยก็มีเป็นเหมือนหลังคาโบสถ์เลยตัวคุมเนี่ยคุมตรงที่ละหมาดคุมตรงขึ้นไปเทศเนี่ย
ครับ
เหมือนตอนที่พระเวลาพระเทศเลยอย่างนั้น
เอออย่างนั้นน่ะมีซุ้มขึ้นไปคุมอีก
อย่างนี้เวลาการสร้างของเรานี่การออกแบบมีความเชื่อไหมครับแบบบันไดต้องมีกี่ขั้น
ไม่ไม่ไม่มีกฎเกณฑ์
เก้าขั้นไม่มีเลย
อันนี้มันคือสัดส่วนที่เราเห็นความเหมาะสมอย่างวันศุกร์เนี่ยคนจะขึ้นไปเทศเนี่ยเขาต้องขึ้นไปข้างบนพอเขาเทศเสร็จนะฮะครึ่งเวลาเนี่ยเขาจะถอยมานั่งพักสัก
ครับผม
อ่า
นาทีสองนาทีนะฮะแล้วก็ต่อครึ่งที่สอง
ครับผม
เราพักกันก่อนไหมครับ
อ่าพัก
<laughs>
นี่คือชั้นลอยที่อาจารย์ว่าคือ
อันนี้
ให้สุภาพสตรีอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ขึ้นไป ละหมาดนะครับ
สุภาพบุรุษจะอยู่ด้านล่าง
คือเท่าที่เรากำหนดไว้เดิมนะจะให้สตรีเนี่ยทำพิธีอยู่ชั้นบนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเข้ามาอยู่ข้างหลังลานข้างนอกเพราะว่าผู้หญิงคนแก่บ้างอะไรบ้างขึ้นไม่ไหวเสร็จแล้วไปมาเวลาวันศุกร์เนี่ยข้างหลังนี่เต็มไปหมดเลยผู้หญิงคือผู้หญิงเขาจะไม่ปะปนกับผู้ชาย
เพราะทำไมฮะทำไมต้องแยกครับ
หมายความว่าให้อยู่เป็นสัดเป็นส่วน
ครับผม
ไม่ให้ปะปนกันถ้าปนกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกไม่ดีทางเรื่องเพศ
อ๋อจะได้มุ่งมั่นเป็นเรื่องพระพุทธเจ้าอย่างเดียว
นะจิตใจเราจะต้องถึงพระผู้เป็นเจ้าอย่างเดียวไม่ไม่ได้มาคิดถึงเรื่อง เพศอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเขาจะกันว่าผู้หญิงทางหนึ่ง ผู้ชายทางหนึ่ง
แล้วที่มัสยิดอื่นๆเนี่ยครับเราจะเห็นว่าโดมส่วนใหญ่ทำไมต้องเป็นสีเขียวอะครับ
ไม่มีกฎเกณฑ์นะ
แต่ทำไมเขาทำตาม
มันเป็นความชอบส่วนบุคคลแล้วคือในโลกมุสลิมเนี่ยส่วนใหญ่เริ่มจะมีเขียวอย่างลิเบียเขาก็ธงเขียว
ครับผม
ในทะเลทรายเนี่ยเขาจึงนิยมสีเขียวเพราะอะไรในทะเลทรายเนี่ยมันมีแต่ความร้อน ความร้อนนี่มันจะเห็นพื้นทรายเนี่ยแต่ถ้าเขาเห็นสีเขียวขึ้นมาสักจุดหนึ่งอันนั้นนะคือโอเอซิส
ใช่โอเอซิส
ความร่มรื่นอ่า
จึงให้ความร่มรื่นให้ความชุ่มชื้นอันนี้เขาจึงชอบสีเขียวอยากได้สีเขียวเพราะเมืองเขาไม่มีไอ้ความสีเขียวอันเนี้ยมันมันไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่เราจะเอามาใช้กับสถาปัตยกรรม
ครับผม
เพราะว่าสีทุกสีเนี่ยจะสวยเหมือนกันหมด
อย่างที่นี่ครับที่จุดเด่นที่สุดของมันเป็นเอกลักษณ์ของมันที่อาจารย์ออกแบบนี่คืออะไรครับของที่เนี่ยฮะ
จุดเด่นของมันก็คือว่าเป็นมัสยิดแห่งเดียวที่ไม่มีโดม
แล้วอย่างอย่างนี้ถ้าเกิดผมเป็นคนแบบว่าถ้าไม่ใช่มุสลิมอะครับผมสามารถเดินเข้ามาดูในสถานที่นี้ได้เลยหรือเปล่าถ้า
เพื่อจะดูงาน
ได้ได้
อยากรู้สถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สถาปัตยกรรมอะไรเงี้ยครับ
ได้ได้ไม่มีไม่มีห่วงห้ามอะไร
ได้ใช่ไหมครับผม
แล้วมัสยิดที่อื่นล่ะครับ
อืม ที่อื่นได้ไหมครับเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ต้องเป็นชน
ไม่ใช่ชาวมุสลิม
ศาสนาอิสลามก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เขาเขาไม่เช็คคุณหรอกว่าใช่หรือไม่ใช่
ครับ
มัสยิดในในโลกนี้ครับที่อาจารย์คิดว่าควรจะต้องไปดูอีกครับ
อืม
มีที่ไหนไหมครับ
modern ใหม่ๆเลยเนี่ยที่ดูไบเนี่ยน่าสนใจ
อันใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างแบบว่าหรูหรามากอืม
เอมิเรตส์รัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย
อืม
โมร็อกโกนี่มันก็น่าดูนะมันเป็นแบบในสไตล์ของโมร็อกโกเขาทำแบบทึบๆสเปนก็น่าดูแต่เป็นในยุคเก่าข้างในเขายังกับวัดพระแก้ว
อืม
อืม
วิจิตรพิสดารมาเลเซียนี่ก็น่าน่าสนใจ
ชื่อชื่อว่าอะไร
ซอลาฮุดดีนอับดุลอาซิสเป็นมัสยิดใหญ่ที่สุดในมาเลเซียในมัสยิดเนี่ยกว้างมากนะมีพัดลมขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นพัดลมมันเป็นเสาขึ้นมาเราเปิดพัดลมปั๊บใบมันหุบอยู่แล้วมันจะกางขึ้นมาเองยอดมันก็เป็นโป๊ะไฟตัวเสาไปเนี่ยเป็นลำโพงขยายเสียงเพราะงั้นฟังก์ชันมันสามอย่างเลย
อืม โอ้โห
อยู่ในอันเดียว
เป็นเป็นพัดลมด้วยเป็นลำโพงด้วยเป็นไฟด้วยถ้าเรารู้เผินๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเห็นเป็นเสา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 ขึ้นมาเต็มเพราะว่าที่มันกว้างนี่คุณทำยังไงอากาศมันถึงจะเย็นเพื่อถ่ายเทเนี่ยเขาดีไซน์ตัวนี้ดี
ใหญ่
คนเรานะเวลาทำพิธีละหมาดเนี่ยคุณสามารถที่จะยืนละหมาดได้ทุกแห่งบนพื้นโลกเมื่อเราไปละหมาดบนแผ่นหินธรรมชาติแท้ๆเลยเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าซึ้งในที่เราได้ก้มกราบพระเจ้าบนแผ่นหินของพระเจ้าอันนี้มีความซาบซึ้งมาก
ที่สุดแห่งงานศิลปะคืองานสถาปัตยกรรม ถ้าเราไม่มีสถาปัตยกรรมของเราเอง เราก็จะปราศจากจิตวิญญาณแห่งอารยธรรมของมวลมนุษย์ แฟรงค์ ลอยด์ ไรท์
เป็นไงบ้างครับพี่ซานวันนี้
ครับผมก็ได้มาได้ความรู้ครับผมได้ความรู้เกี่ยวกับหลักศาสนาต่างๆ แล้วก็ได้มาดูข้างในด้วยปกติจะเห็นแต่ข้างนอกใช่ไหมมัสยิด
ถ้าเกิดใครบ้านใกล้ๆมัสยิดหรือว่าสุเหร่า
เสียงจะมาก่อนเลย
ใช่แต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
อืม ครับผม
วันนี้ก็เพิ่งได้รู้ว่าความจริงแล้วเสียงนั้นไม่ใช่เสียงสวดนะ
ครับ
แต่เป็นเสียงที่เชิญชวนให้คนเนี่ยเข้ามาทำการละหมาดกันอืมแต่อย่างหนึ่งที่เรารู้ก็คือทุกศาสนาไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็ตามนะครับเขาสอนให้เราเป็นคนดีเหมือนกันหมดอืมซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับใครจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ครับ
เข้ามาละหมาด อืม ครับ อืม ครับ ครับผมผม
หมดเวลาของรายการหนึ่งวันเดียวกันแล้วครับ
พบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์สี่ทุ่มห้านาที
ทางทีวีไทยแห่งนี้คืนนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
การสอนกสิลิตเนี่ยทุกคนเรียกว่าโรงเรียนสอนควาย ควายเราเอามาสอนสิบวันเป็นงานเลยนะ อย่างถ้าทำนาไม่เป็นใช้ควายไม่เป็น ควายพี่จะเป็นคนสอนให้ไถนาได้
นะ <laughs> ไปสิ